รถหรูฉันแกทำอะไรของแกเนี่ยแกต้องจ่ายค่าทำสีรถให้ฉันก่อน 20,000
ผมไม่มีหรอกครับ ถ้าอยากได้ต้องไปฟ้องร้องเอา
นาฬิกาครับคุณแม่
ไม่ได้นะครับ เรือนนี้ลูกสาวผมซื้อให้
เรือนนี้ตีราคาประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ
30 ล้าน
Lovely Family TV
ฮะจริงเหรอคะคุณออม แล้วเดียนต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะคุณออม
ใบกพ20ใบจดทะเบียนผู้ถือหุ้นบริษัท สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเดียนจะเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าก่อนเที่ยงวันนี้สามารถเข้ามาเซ็นสัญญาได้เลยไหมคะ เพราะงานนี้มูลค่า 200 ล้าน ออมอยากให้มันจบเร็วที่สุดค่ะ
ฮะวันนี้เลยได้สิคะได้
งั้นอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ ที่ร้านอาหาร LKT Restaurant ค่ะ
ได้ค่ะ30 นาทีเจอกันค่ะสวัสดีค่ะคุณออม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บีมเตรียมเอกสารเดียวเตรียมรถ
ค่ะคุณแม่
ครับ คุณแม่ครับ วันนี้รถ CRV เข้าศูนย์นะครับ
เออจริงด้วยแล้วเราจะเอารถที่ไหนไปกันล่ะ
คุณแม่คะ ลืมไปแล้วเหรอคะว่าเรายังมีรถอีกคัน
จริงด้วยครับคุณแม่ จอดอยู่ข้างล่างเอาผ้าคลุมไว้ไม่ค่อยได้ใช้
เรื่องอะไรแม่ไม่เอาหรอกแม่รักรถหรูคันนี้ของแม่มาก
คุณแม่คะ ถ้าเราได้งาน 200 ล้านกำไรเหนาะๆก็ครึ่งต่อครึ่ง ถึงตอนนั้นคุณแม่จะเปลี่ยนเป็นรถซุปเปอร์คาร์ก็ยังได้เลยนะคะ
คุณแม่
ก็ได้
พ่อถึงแล้ว จอดรถแล้วลูก เดี๋ยวพ่อกินกาแฟแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวพ่อรีบเข้าไปนะ
เดี๋ยวเดียวจอดในร่มนะลูกอย่าให้โดนแดด
ได้เลยครับคุณแม่
ได้ ถ้ารีบขนาดนั้นเดี๋ยวพ่อเอาเข้าไปให้ก่อน โอเคแค่นี้นะลูก
เตรียมเอกสารมาพร้อมแล้วแน่นะบีม
ชัวร์ค่ะคุณแม่ งานนี้ไม่พลาดแน่
รีบไปกันเถอะครับ ป่านนี้คุณออมรอแล้ว
เออจริงด้วย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
รถหรูฉันแกทำอะไรของแกเนี่ย
ขอโทษครับเดี๋ยวผมเอาน้ำมาล้างให้นะครับ
รถฉันราคาตั้งเกือบ3 ล้านลุงมีปัญญาชดใช้เหรอ
อย่าเอามือแกมาถู
ครับ
คุณแม่คะแบบนี้เราต้องหัดทำสีใหม่นะคะไม่งั้นบีมไม่ยอม
มันแค่กาแฟหกใส่ไม่เห็นต้องทำสีใหม่เลยนี่ครับ
แค่เหรอแกใช้คำว่าแค่กับรถราคา3 ล้านเหรอ แล้วถ้าฉันทำแบบนี้มันจะแค่ไหม
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ครับเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้แกรู้ว่าระยะห่างระหว่างคนขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างแกกับคนขับรถหรูราคา3 ล้านอย่างพวกฉัน ความแพงมันต่างกันขนาดไหนไง
ลุงอย่าลืมกลับบ้านไปปะแป้งกินนมนอนนะคุณแม่ฉันอาบน้ำให้แล้ว
ไม่เป็นไร ถือซะว่าชดใช้ในสิ่งที่ผมทำ จะได้ไม่ต้องติดค้างกัน
คุณแม่เข้าไปแล้ว
เดี๋ยว
ต้องการอะไรจากผมอีกครับ
แกต้องจ่ายค่าทำสีรถให้ฉันก่อน 20,000
ผมไม่มีหรอกครับ ถ้าอยากได้ต้องไปฟ้องร้องเอา
ทำไงดีเดียว
นาฬิกาครับคุณแม่
ของปลอมหรือเปล่าเดียว
ของปลอมก็เอามาก่อนสิครับมันสวย
ไม่ได้นะครับเรือนนี้ลูกสาวผมซื้อให้
เหรอ ลุย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วช่วยกันจับไว้
จะทำอะไรอ่ะ โอ๊ยปล่อยนะ
นี่ ถือซะว่าเป็นค่าทำสีรถแล้วกันนะ
เนี่ยเหรอ กล้าพูดได้เต็มปากศักดิ์ศรีของคนรวยเขาทำกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่เขาทำกันแบบนี้แหละ
ลุงไม่เคยได้ยินหรือไงคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
ไปครับคุณแม่
ไปลูกไป
เอกสารครบนะคะ
ค่ะ
ทำสัญญาชำระ 20% ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณออม
คุณออมคะ
คะ
คุณออมช่วยสอนธุรกิจอสังหาให้บีมหน่อยได้ไหมคะ พอดีบีมอยากรวยเหมือนคุณออมนะคะ
ออมก็เพิ่งเข้าวงการเหมือนกันค่ะ
อ้าวเพิ่งเข้าวงการแล้วทำไมถึงรวยขนาดนี้คะ
จริงๆ ธุรกิจหลักของออม คือนำเข้านาฬิกาหรูค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของออมจะเป็นไฮโซ แล้วก็คนที่ชอบสะสมนาฬิกาค่ะ
อ้าวแบบนี้คุณออมก็ต้องรู้นะสิคะว่าเรือนไหนแท้เรือนไหนปลอม
รู้ค่ะ
พี่เดียวเอานาฬิกาของตาลุงนั่นให้คุณออมดูสิว่าของแท้หรือของปลอม
ได้ นี่ครับคุณออม ไม่รู้ว่าแท้หรือปลอม
แต่แม่ว่าปลอมหนังหน้าอย่างตะลุงนั่นไม่มีปัญญาซื้อของแท้หรอก
คุณได้มาจากที่ไหนคะ
อ๋อ ผมตกยึดตะลุงมานะครับ มันทำกาแฟหกใส่รถหรูคุณแม่ผม นาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็นการชดใช้ครับคุณออม
ทำกาแฟหกใส่ แลกกับนาฬิกาเรือนนี้
ใช่ค่ะแค่นั้นยังไม่พอนะคะเดียนยังเอาน้ำรดหัวมันอีก <laughs> สะใจจังเลยค่ะคุณออม
คุณออมคะ สรุปเรือนนี้ของจริงหรือของปลอมคะ
นั่นน่ะสิครับคุณออม
ของแท้ค่ะ
ไม่ทราบว่าเรือนนี้ตีราคาประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
นาฬิกาเรือนนี้สัญชาติสวิส ตอนนี้ resale ไปแล้ว ราคาตลาดอยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ
30 ล้าน
นาฬิการุ่นนี้มีอยู่ 10 เรือนบนโลก หนึ่งในนั้นก็คือเรือนนี้ ออมเพิ่งซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว
เอ๊ะ เรือนนี้คุณออมซื้อมาแล้วไปอยู่กับตาลุงได้ยังไงล่ะคะ
ออมซื้อมาเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดคุณพ่อของออม โดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่
ถ้างั้นก็แสดงว่า
ใช่ ตะลุงที่พวกคุณพูดถึง คือพ่อฉันเอง
ออมพ่อเอาเอกสารมาให้แล้วลูก
โอ้ยจริงๆด้วย
นี่พวกคุณเองเหรอ
คุณพ่อคะ หนูไม่ต้องใช้เอกสารแล้วค่ะ เพราะงานนี้ หนูจะให้คนอื่นทำ
ทำไมล่ะคะคุณออมพวกเราขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะพวกเราไม่รู้จริง
คุณลุงครับ ผมคืนนาฬิกาแล้วนะครับ อยู่ที่คุณออมครับ
ๆ ออกไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งความ ข้อหา ทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์ ออกไป หรือจะให้ฉันแจ้งความ นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย